สวัสดีครับขณะนี้ทีมวิจัยได้ลงพื้นที่นะครับวัดพระธาตุลำปางหลวงตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับหลังจากที่ได้ลงพื้นที่สำรวจทางกายภาพทั้งโรงงานเซรามิกในชุมชนตำบลหมู่บ้าน สาลาเมงนะครับตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางและได้ออกแบบเครื่องมือสัมภาษณ์ และก็ได้ให้ช่างนะครับออกแบบสเก็ตภาพ พระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นต้นแบบที่จะนำมาผลิตเป็นเซรามิกนะครับองค์พระบรมธาตุเจดีย์ลำปางหลวงนั้นมีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาตามตำนานของวัดพระธาตุลำปางหลวงพุทธเจ้าเสด็จมาที่นี่แหละครับแล้วก็ได้ให้เกศาให้กับนายลวกรนะครับได้มาบรรจุไว้ที่นี่นะครับได้ มีการบูรณะองค์พระบรมธาตุเจดีย์จากพระมหากษัตริย์หลายพระองค์นะครับจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเป็นองค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่สวยสดและงดงามเป็นต้นแบบที่เราจะนำมาผลิตเป็นเซรามิกนะครับเดี๋ยวเราไปชมดูพุทธศิลปกรรมแบบใกล้ๆกันเลยครับ นี่คือองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ องค์พระธาตุเจดีย์ของชาวล้านนานั้นจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งจะเป็นองค์พระธาตุเจดีย์แบบ มีเรือนยอด เจาะช่องซุ้มจระนำ เรียกว่าพระธาตุเรือนยอดนะครับพระธาตุลำปางหลวงนั้นจะเป็นองค์พระบรมธาตุแบบทรงระฆัง พุทธศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพล สกุลช่าง สุโขทัยนะครับและสกุลช่างลำปางนะครับ ฐานสี่เหลี่ยม มาลัยซ้อนชั้นนะครับสาม ชั้นนะครับบัวถลาเป็นบัวคว่ำอย่างเดียวนะฮะเป็นพระธาตุที่หุ้มด้วยทองจังโก้ องค์พระธาตุนั้นเป็นสีดำนะครับ อยู่หลังบริเวณวิหารหลวง เป็นต้นแบบนะครับที่เราจะนำมาสร้างเป็นนวัตกรรม พุทธศิลปกรรม จากเซรามิกนะฮะ สวัสดีครับขณะนี้ทีมวิจัยนะครับ ได้ลงพื้นที่ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์มิตรศิริอางนะครับผู้สอน งานเครื่องปั้นดินเผาชสองนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ แล้วก็อาจารย์ดรศิริศักดิ์ปันลำนะครับซึ่งเป็นทีมวิจัยของเรานะครับ
เริ่มต้นก็คือเราได้แม่พิมพ์มาแล้วมาหล่อขึ้นรูป
ครับ
มาหล่อขึ้นรูปเข้าสู่กระบวนการเผา
ครับตอนนี้ก็อยู่ในเตาแล้วนะครับอาจารย์ครับกระบวนการเผานี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ครั้งแรกเราจะเผาแล้วมาเผาเผาบิสกิตครับคือเผาดิบ
ฮะ
เผาไล่ความชื้นไล่ไล่น้ำออกให้หมด
ครับ ครับ
แล้วก็อินทรีย์สารทั้งหมดในเนื้อดิน
ฮะ
เผาที่อุณหภูมิเจ็ดร้อยแปดสิบองศา
ไล่ความชื้นก็คือไล่น้ำออก
ไล่น้ำออก
ฮะ
ให้ให้ชิ้นงานเนี่ยมีความแข็งระดับหนึ่งก็คือเสียงจะเป็นลักษณะนี้เผาที่เจ็ดร้อยแปดสิบองศานะครับ
ฮะ ครับ
จะได้เขาเรียกว่าเผาบิสกิตเผาดิบ
ฮะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะไปตกแต่งเคลือบ ก็คือเราจะต้องเผาออกมาก่อน
เมื่อเผาเสร็จแล้วก็
ก็เข้าไปสู่กระบวนการตกแต่งด้วยเคลือบคือการพ่นเคลือบพ่นน้ำเคลือบ
ครับพ่นพ่นน้ำเคลือบนะฮะ
ใช่ครับพ่นน้ำเคลือบแล้วก็มาเผาครั้งที่สองเผาครั้งที่สองนี่จะเผาที่อุณหภูมิ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา
พันหนึ่งร้อยห้าสิบองศา
ครับ
เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าครับอาจารย์ครับ
แล้วก็ ใช้เวลากี่ชั่วโมงฮะอาจารย์ฮะ
ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ
ครั้งแรกนี่ใช้กี่ชั่วโมงฮะอาจารย์
ครั้งแรกก็ใช้เวลาเท่ากันเจ็ดชั่วโมงครับ